เดี๋ยวเรามาพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับจากทางไทยเบฟครับวันนี้ฮะมาในตอนที่ชื่อว่านะครับโรงงานอยู่ร่วมกับชุมชนภายใต้สภาวะสิ่งแวดล้อมที่ดีครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
เชิญค่ะ
ที่เราได้รับรางวัล จี ไอ สี่ สิ่งที่เราได้มีการดำเนินการไปก็คือเราได้ดำเนินการตามนโยบายของบริษัทไทยเบฟก็คือในเรื่องของการวางแผนการจัดการ ด้านสิ่งแวดล้อมและชุมชน นอกเหนือจากการให้ความรู้เนี่ยเราได้ให้ทักษะทางอาชีพนะครับให้กับชุมชนเพื่อที่เขาสามารถที่จะประกอบอาชีพโดยอาศัยหลักการที่จะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญมากก็คือ โรงงานอยู่ร่วมกับชุมชนภายใต้สภาวะสิ่งแวดล้อมที่ดี
สำหรับด้านสิ่งแวดล้อม รางวัลอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ สี่ ของกระทรวงอุตสาหกรรมนั้น โรงงานได้สร้างความตระหนักและมีโครงการต่างๆ เช่น โครงการนำผลพลอยได้จากกระบวนการกลั่น มาเป็นเชื้อเพลิงผลิตไอน้ำ ทดแทนการใช้น้ำมันเตา ลดการใช้น้ำมันเตา และลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก สอง โครงการโซลาร์รูฟเป็นโครงการพลังงานสะอาด ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และโครงการนำน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วมาใช้ในพื้นที่สีเขียว ในโครงการไร่นาสวนผสม ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนเข้าใจและตระหนักถึงผลลัพธ์ในอนาคตครับ
ไทยเบฟร่วมใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน